สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านกลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหวยฮานอยมัดรวมและลาวพัฒนาจากเจ๊ฟองเบียร์ค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ต้องขอขอบคุณเจ๊ฟองเบียร์ที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ เอฟ ซี ได้ติดตามค่ะ และขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยค่ะ และเรามาเริ่มดูกันที่หวยฮานอยสามัคคีนะคะ งวดวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกสี่ ให้วิ่งรูดสี่และเจ็ดฟันเจ็ด เจาะสองตัว สี่สาม สี่ห้า สี่หก เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า ฟันขา เจ็ดแปด และ หนึ่งเจ็ดแปด ค่ะ อย่าลืมเลขเบิ้ล สี่สี่ และ เจ็ดเจ็ด นะคะ และต่อมาก็เป็นแนวทางหวยฮานอยมัดรวมค่ะ งวดวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกสี่ ฮานอยพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะคะ ให้ฟันที่ศูนย์ เจาะสองตัว ศูนย์แปด ศูนย์สาม ศูนย์หก เม็ดเดี่ยว ศูนย์สี่ และ เก้าศูนย์สี่ ค่ะ แนวทางฮานอยมัดรวมจากเจ๊ฟองเบียร์วันนี้นะคะ และตัวนี้นะคะก็เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาค่ะ งวดวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกสี่ ลาวพัฒนาให้ฟันที่หนึ่ง เจาะสองตัว หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า เม็ดเดี่ยว หนึ่งห้า และ สี่หนึ่งห้า นะคะ สำหรับแนวทางหวยจากเจ๊ฟองเบียร์ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจ ก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อนะคะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์ค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านเลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมินนี่พารวยของเราในการทำคลิปใหม่ๆดีๆให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันทุกวันค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ